สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SAR Astro TAROT วิ่ง Energy นี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่มาอัดให้สำหรับพลังงานของคนโสดมาแอบส่องดูไพ่หน่อยสิว่า Energy มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ดูวันรักแท้อะไรเงี้ยคือลองมาส่องแบบสั้นๆ อันนี้คลิปนี้จะเป็น Energy สั้นๆ มากๆนะคะ เพราะว่าคือไข่เห็นว่าบางครั้งเวลาที่ไข่ลงแบบ short อ่ะมันมีคนที่แบบ ดูเยอะพอสมควรมากๆเลยกว่าที่ไข่คาดไว้วิวอะนะเพราะฉะนั้นคือไข่รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นไข่มาทำเป็นแบบคลิปสั้นๆแบบนี้แล้วให้ทำคลิปออกมาได้เยอะดีกว่าเนาะทีนี้ energy นี้เรามาดูเกี่ยวกับพลังงานโสดนะแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้นะคะแล้วก็ใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ KHIRDOZ ของคำนาสำหรับผู้ที่พร้อมจองหรือรู้สึกว่าตัวเองพร้อมอยากแล้วค่ะอะไรเงี้ยคือค่อย add มาถ้ายังรู้สึกว่ายังลังเลยังไม่พร้อมอะไรแบบคืออย่าเพิ่ง add มานะเพราะว่าใครที่ยังไม่พร้อมแล้ว add มาไข่บล็อกหมดเพราะไม่งั้นคือมันกินพื้นที่เพื่อนในไลน์ของไข่นะคะแล้วไลน์ของไข่ไม่ใช่ไลน์สาธารณะด้วยนะทีนี้โอเค พลังงานตรงนี้นะ energy ตรงนี้สั้นๆไพ่พลังงานตรงนี้ต้องบอกตรงว่าคนโสดบางคนยังรู้สึกแบบเขาเรียกว่าไปเรื่อยๆแล้ว alone alone อยู่ ไพ่มี5เหรียญ5เหรียญมันจะเป็นบางครั้งคนโสดบางคนจะรู้สึกเหงาๆได้รู้สึกแบบไปเรื่อยๆ alone alone แบบนี้แล้วไพ่มี The Fool energy ตรงนี้ความรักของคนโสดบางท่านก็ อย่างที่บอกคือไพ่นี้มันเป็นไพ่ค่อนข้างจะ ไปเรื่อยๆ open open mind open relationship รอคอยความรักอะไรก็ว่าไป แล้วก็สิ่งสำคัญคือ energy ตรงนี้อาจจะมีคนโสดบางท่านตรงนี้ที่อยู่ใน moment ที่บางครั้งใน moment แบบนี้เนี่ย บางคนคุณอาจจะมีสถานการณ์ที่ว่าคุณมีใครในตอนนี้ก็ได้คือเป็นโสดแต่ไม่ได้ถึงกับโสดสนิทหรอกป่ะโสดบางคนแบบมีโสดหลายแบบโสดแบบมีคนคุยโสดแบบรอความสัมพันธ์ โสดแบบกึ่งกึ่งไม่โสด ไม่ได้โสดสนิทแบบเงียบไปเลยอะไรแบบเนี้ยมันจะมี energy หลายๆอย่างตรงนี้คนโสดมันมีหลายโสดหลายแบบทีนี้ energy ตรงเนี้ยใครมีความรู้สึกว่า อย่างเช่นโสดบางคนที่โอเคความสัมพันธ์ของพวกคุณกับใครบางคนยังเหมือนคล้ายๆกับไปเรื่อยๆหรือ open อยู่มันมีความปรารถนาของการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ย คนนี้กับเราจริงจังได้มากกว่านี้นะอะไรแบบเนี้ย ด้วยไพ่อิทธิพลแบบนี้แต่ energy ตรงนี้มันจะมีคนโสดบางคนที่แบบว่าเป็นความเหงาเหงาอยู่ เป็นความแบบไปเรื่อยๆอยู่ แล้วก็บางครั้งเนี่ย คนโสดบางท่านตรงเนี้ย มันจะมี moment ที่แบบว่า บางคนเนี่ยมีความเหมือนคล้ายๆกับกังวลหรือกลัวด้วยเพราะบางครั้งความรักมันเป็นบางครั้งมุมมองในความรักของคนโสดบางท่านจะรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะถ้าไม่ดีไปเลยก็คืออกหักอะไรแบบนี้ค่ะนึกออกปะ ฉะนั้น energy มันจะมีพลังงานแบบนี้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือบางท่านตรงนี้เป็นพวกความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องในลักษณะอย่างเช่นวงจรชีวิตที่อยู่ในวงจรใกล้ๆกัน social life เขาเรียกว่าวงจรสังคมในชีวิตที่อยู่ในวนลูปเดียวกันอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆพวกความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าใครบางคนที่มี moment แบบว่า อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะหรืออยู่ในองค์กร บริษัทเดียวกันแต่อาจจะอยู่กันคนละสายคนละแผนกหรืออะไรก็ว่าไปที่แบบว่ามันมีเหมือนวงจรชีวิต หรือ cycle life social life ที่แบบว่าอยู่ในแบบ สามารถที่จะวนมาเจอกันได้อะไรแบบนี้หรือสามารถที่จะวนมาเกี่ยวข้องกันได้มันมีพลังงานแบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ใครจะบอกว่าคนโสดบางท่านไพ่ที่ใครเห็นเนี่ยมันมีพลังงาน energy แปดไม้เท้าด้วยคนโสดบางท่านที่เหมือนคล้ายๆกับว่าโอเคถ้าอยากจะลองแบบ กล้าหรือเปิดรับหรือเปิดใจกับพลังงานอะไรบางอย่าง ลองที่จะโอเคเฮ้ย ถ้าไม่ได้แบบว่าเครียดอะไรมากหรือไม่รู้สึกว่า จะต้องมาแบบคาดหวังอะไรมากบางคนอาจจะแบบถ้าโสดแล้วแบบอยากมีอะไรให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยบางทีบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่า รักทางโซเชียลหรือบางทีเป็นรักทาง date app อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะถ้าแบบบางคนอยากจะให้มันดูแบบ ลองดูกระชุ่มกระชวยอะไรแบบเนี้ยก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นพวกพลังงานรักที่อย่างเช่นโซเชียล date app อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องหมายให้กับว่า อย่างน้อยคุณไม่ใช่คนที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ใสต่อโลก แบบใสใสแบบซื่อบริสุทธิ์คือเอาเป็นว่า เวลาที่เราแบบอย่างเช่นอย่างบางคนแบบ กล้าคุยกับใครหรือแบบกล้าลองแบบโอเคเปิดใจแล้วแบบ เหมือนคล้ายๆกับว่าให้เราแบบ make friend หรือแบบว่าเปิดรับสังคมใหม่ๆเพราะว่าบางครั้งอะโลกโซเชียลหรือ date app อย่างมันเป็นอะไรที่บางครั้งคนเหล่านั้นกับเราไม่ได้อยู่ในวงโคจรชีวิตใน loop เดียวกันเลยหรือไม่มีทางจริงๆไม่มีทางมาเจอกันเลย ต้องขอบคุณแบบเขาเรียกว่าเทคโนโลยีอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นคือ เอาเป็นว่าบางครั้งเทคโนโลยีมันนำพาคนที่ทั้งดีและไม่ดีเข้ามาเพราะฉะนั้นพยายามอย่าแบบซื่อมากแล้วก็พยายามที่จะดูเหมือนให้กับว่าเฮ้ย คนนี้พอคุยได้คนนี้แบบพอศึกษาได้คนนี้แบบ ความสัมพันธ์นี้กับคนนี้ดูแปลกๆสแกมเมอร์หรือเปล่าคือก็ต้องดูให้ดีอะไรนี้คืออันนี้ไข่ ให้คำแนะนำสำหรับคนโสดเฉยๆนะคะแต่ทีนี้ energy ตรงนี้เห็นได้ชัดว่ามันยังมีสถานการณ์ของคนโสดบางท่านที่มันยังไปเรื่อยๆอยู่หรือจะเป็นคนโสดบางท่านที่คุณมีคนคุยแต่มันยังเป็นอะไรที่เรื่อยๆแล้วมีตรงนี้ที่เป็นพลังงานของบางท่านที่คาดหวังกับความสัมพันธ์แล้วก็ energy บางท่านยังรู้สึกเหมือนแค่กับว่า เป็นคนโสดบางคนที่ยังแบบยังดูเหงาๆอยู่ยังดูไปเรื่อยๆอยู่นะทีนี้ energy แบบนี้มีพลังงานที่ไข่ใช้ไพ่ timing ขึ้นมาตรงนี้ด้วยเมเพราะฉะนั้น energy ตรงเนี้ย อาจจะเป็นคนโสดบางท่านที่มีความเกี่ยวข้องกับใครบางคน หรือมีใครบางคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคนโสดบางท่านที่เกี่ยวกับในช่วงเดือนพฤษภาได้ ถ้าไม่ใช่พฤษภานี้อาจจะเป็นพฤษภาหน้าอะไรแบบนี้ได้ด้วย ทีนี้พลังงานนี้มี energy นี้นะคะ ที่ไข่แถมให้ connect with me in the 5D มีพลังงานตรงนี้ที่เขาเรียกว่าพวก the one ของคนโสดบางท่านตรงนี้ที่เขาพยายามที่จะเหมือนแค่แบบว่าไม่ว่าเราจะหากันเจอหรือยัง หรือไม่ว่าตัวเราจะแบบต่างคนต่างอยู่ หรืออาจจะเป็นอะไรที่ณตอนนี้เธอกับฉันยังไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรที่ลึกซึ้งแต่อย่างน้อย connection ของเราอะ มันมีเหมือนแค่กับว่า ความเชื่อมโยงถึงกันอยู่ ไม่ว่าร่างกายหรือตัวเราอาจจะอยู่คนละที่ก็ตาม นี่ไพ่มี I'm scared too risky เพราะว่าไพ่เนี้ยมันมาลิงก์กันกับไพ่ The Fool ด้วย เพราะ The Fool มันเป็นไพ่ของเหมือนคล้ายๆกับ คนที่ยืนอยู่บนหน้าผา แล้วก็เหมือนแค่ว่าต้องเหมือนแค่พลังงานที่ต้องเป็นอะไรที่ ท้าทายต้องกล้าเสี่ยงกล้าลุย หรือมันแค่มีอะไรที่ บางครั้งคนเราจะทำให้รู้สึกว่า ความรักมันทำให้ดูแบบเสี่ยงเหมือนกันนะ หรือบางทีความรักเป็นเรื่องที่ ต้องมีใจที่กล้าหรือหนักแน่นพอสมควร เพราะว่าบางครั้งคือความรักมันจะแบบ ถ้าไม่รุ่นรุ่นดอนดอนก็คือเป็นแบบว่าสมหวังไปเลยหรือแบบอกหักไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นมันจะมีอะไรที่บางคนจะรู้สึกได้ว่าความรักมันเป็นอะไรที่แบบ เสี่ยงแล้วก็มีคนที่กลัวกับตรงนี้ อาจจะไม่ใช่แค่พวกคุณกลัว อาจจะเป็นบางคนที่กลัวเช่นเดียวกันอะไรแบบนี้นะ ทีนี้ไพ่มี energy นี้ I can hear and feel you so strongly มีใครบางคนนี้ที่สามารถที่จะเหมือนคล้ายๆกับว่า sense ถึงกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นสมมติอย่างคนโสดบางคนที่มีคนแบบคุยๆหรือคนโสดบางคนที่แบบว่า รอการพัฒนาอะไรแบบนี้คือมันมี energy บางท่านที่สามารถที่จะรู้สึกหรือ sense ถึงกันอยู่ตรงนี้สำหรับบางคู่นะคะเอาโอเค อันนี้เรียบร้อยเป็น energy ของคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวไข่เอาคลิปอื่นๆมาให้อีกแล้วรอติดตามเซตอื่นๆต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมี pick a card ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ทำมาที่ไลน์ของไข่ KHARDOZ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย